โบนัสไหม โบนัสไหม โบนัสครับผม โอ้โห โบนัสมาแล้วครับผม โอเค ต้องเปิดให้ครบสามอันนะครับ อ้าว อันแรกแกนเลยครับ โอ้โห minor ครับ นี่ครับ ข้างบน คือถ้าเราเปิดครบสาม อ้าว แกน ขอแกนอีกหนึ่ง ขอแกนอีกหนึ่งได้ไหม ขอแกนอีกหนึ่ง โอ้ โอ้โห minor ครับผม ไม่เป็นไรครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำในการรับชม
ก็สวัสดีครับ อยู่กับผม Mister Lucky Channel ครับผม วันนี้พามาออกทะเลนะครับ กับเกมใหม่นะครับ ที่ชื่อว่า Ocean Spray ครับ อันนี้เป็นเกมใหม่นะครับ ของเว็บ Joker เจ็ดสิบแปด นะครับผม อ่ะ ผมจะเริ่มจากทุน หนึ่งพัน นะครับ แล้วเบ็ดที่ เจ็ด บาทนะครับ กำไรน้อยๆนะครับ แต่ได้กำไรแน่ๆนะครับ ไป โอ้ปูนี่ ปูนี่ได้น้อยที่สุดนะครับ สามบาท ไป ไม่ได้ โอเค ผมปรับสปินที่ ยี่สิบห้า แล้วกันนะครับ ไป เออ เกลือยาวๆครับผม target นะครับ คือได้กำไรนะครับ ผมไม่ค่อยโลภนะครับ โอ้โห เต็มหน้ากระดานเลยครับผม จังหวะนี้ เท่าไหร่ครับ ห้าสิบเอ็ด บาทครับผม ไปต่อกันดีกว่านะครับ ไป โอ้โห อ่ะ ปูอีกแล้ว ปูนี่น้อยที่สุดเลยนะครับ โอ้โห บิ๊กวินครับผม เมื่อกี้มันเป็นหอยนะ แต่ไม่มีโบนัสนะครับ ถ้าเราได้ Ocean Spray นะครับ ตัว Ocean Spray สอง อันนะครับ Ocean Spray นี่คือ Y นะครับ ถ้าเราได้ Y สอง อันนี่คือมันจะ respin นะครับ โอ้โห ไม่ได้อะไรเลยครับ จังหวะนี้ไปต่อครับผม โอ้โห ไม่ได้อะไรแล้วครับ ไปต่อครับ โอ้โห ปูอีกแล้ว ภาพค่อนข้างสวยนะ ผมว่าภาพค่อนข้างสวยนะครับ เพลินตาดีอะ สบายตาดี อ้าว ไปต่อครับ โอ้โห เกลือยาวๆครับผม จังหวะนี้ ปลาหมึกครับผม สิบห้าบาทครับ โอเค ผมรอโบนัสนะครับ ผมรอโบนัสสามตัวเรียงกันนะครับ โอเค ไปต่อครับ อื้อหือ เฮ้ย จังหวะนี้มาไหม จังหวะนี้ต้องมาแล้วครับผม โอ้โห เข้าไปลุ้นโบนัสครับ นี่ครับ ข้างบนนะครับ ข้างบน ถ้าเราได้ เมเจอร์นะครับ เมเจอร์นี่จะเป็น พันสองร้อยสามสิบสอง นะ Grand นะครับ หมื่นสองพัน นะครับ แล้วก็ Minor นะครับ ห้าร้อยสามสิบสอง นะครับ จังหวะนี้ผมขอ Grand นะครับ Grand สามอันครับ มาไหม Grand Grand มาไหม โอ้โห ไม่มาครับ ไม่มา ขอ Grand ได้ไหม โอ้ Minor ครับผม ไม่เป็นไรครับ จังหวะนี้ได้กำไรแล้วครับผม โอเค ปลาเข็มได้เยอะนะครับ จังหวะนี้ หกสิบ บาทครับผม ไปต่อครับ ไม่ได้ครับ ปูอีกแล้วครับผม กินปูจนเบื่อครับ ปูครับผม กินปูจนเบื่อแล้วครับผม โลมาได้เยอะนะครับ โลมา เราต้องการโลมาด้วยนะครับ โอเค ปลาหมึกครับ จังหวะนี้ยังขาดทุนอยู่นะครับผม ไปต่อครับ โอ้ โลมามาแล้วครับผม โอ้โห โลมาได้เยอะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับผม อื้อหือ เต็มกระดานครับ ปลาเข็มครับผม กำไรแล้วนะครับ ปลากระเบนครับผม ขอโบนัสอีกได้ไหม ไม่มาครับผม โอ้โห เกลือยาวๆครับ ปลากระเบนครับผม โอเค ผมปรับเป็นออโต้ครับ ปลากระเบนครับผม ไปต่อครับ ไปต่อ เฮ้ย วันนี้จะไม่ได้อะไรเลยเหรอ ค่าก๋วยเตี๋ยวก็ยังดีนะ เอา big win ครับผม โอเค กำไรมาแล้วครับผม เฮ้ย จังหวะนี้ เออ big win ครับผม โอ้โห big win มารัวๆครับ โอ้ กำไรแล้วครับ โอเคครับ กำไรน้อยๆพอนะครับ จริงๆอ่ะได้วันละ สามสี่ร้อยนี่พอแล้วนะครับ ผมจะไปต่ออีกนิดหน่อยนะครับ โอเค big win อีกแล้วครับผม จังหวะนี้ สองร้อยหก บาทครับ โอ้โห กำไร ห้าร้อย นี่พอนะครับ อื้อหือ กินปูจนเบื่อครับผม ปลากระเบนครับ อื้อหือ ปูกับปลากระเบนครับผม ได้นิดเดียวเองนะครับ ขอโลมาได้ไหม อยากได้โลมาจัง ไปครับ จังหวะนี้เราอยากได้โลมานะครับ โอเค กินแต่ปูนะครับผม ปลากระเบนครับผม โอ้โห จะไม่ได้โลมาเลยเหรอครับ อืม เกลือยาวๆครับ ไปต่อครับ โอ้โห ไม่ได้อะไรเลยครับผม ช็อตนี้ครับ น่าจะพอตั้งที่พันห้าแล้วนะครับ ไม่ได้อะไรเลยครับผม อ้าว ขาดทุนเฉย โอ้โห เริ่มขาดทุนแล้วครับ อ้าว big win ครับผม โอ้โห จังหวะนี้ big win ครับ โอ้ ผมว่าผมพอดีกว่าครับ จังหวะนี้ big win แล้วครับผม โอ้โห จังหวะนี้มาไหม ไม่มาครับผม ผมได้อีกแค่ครั้งเดียวผมก็น่าจะพอแล้วนะครับวันนี้ ไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ ฝากติดตามเพจด้วยนะครับ เพจ Mister Lucky นะครับผม อยู่ข้างล่างนะครับ ฝากติดตามนะครับ โอ้ จังหวะนี้โลมาครับผม โลมามาครับผม โอ้ ผมพอแล้วครับ วันนี้ผมพอแล้วครับ นี่ครับ สามร้อยครับผม โอเค ได้กำไรแล้วครับ บ๊ายบายครับผม